Asian Delight จากวอ ทุเรียน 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 ชิมกันว่าเป็นอย่างไร ทุเรียน ทุเรียน เปิดไม่เป็น ไม่มีที่เปิดอ่ะ อืมก็นี่ไง จะเปิดยาก ต้องใช้กรรไกร เดี๋ยวมาเปิดใหม่ ต้องใช้กรรไกรเปิด เปิดยากเพื่อนๆ ต้องมีตัวช่วย ยุงกัดเนี่ย วิ กลิ่นทุเรียนออกมาเลยอ่ะ ว้าย กลิ่นทุเรียนเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อุ้ยเพื่อนๆ ทุเรียนมาเต็มลูกเลยดูดิ รสทุเรียนเลยนะเนี่ย เห็นไหม ว้าว ทุเรียน มันคือทุเรียนดีๆนี่เอง โอ้ยยุงกัด มันคือทุเรียนเป็นลูกๆเลยอ่ะ ยุงกัด ยุงกัด ทุเรียนจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุเรียนมาเป็นลูก Asian Delight วอ วอ อืม กลิ่นใช่ รสชาติใช่ สุดยอด ยุงกัดเรา No effect Asian Delight นะ ของวอ อืม แต่เราเคยเห็นยี่ห้อหนึ่งแม็ก แมกนัมรสทุเรียน แต่นั้นก็จะราคาแพง ยุงกัด เต็มเลย ทุเรียนเต็ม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 คำ อืมยุงกัดยุงกัด